อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีสาระความรู้เรื่องเทคนิคการทำคุกกี้สิงคโปร์มันม่วงมาฝากกันค่ะ เมื่อเอ่ยถึงคุกกี้สิงคโปร์รูปทรงและลักษณะขนมที่เราคุ้นเคยก็จะเป็นทรงหัวใจ ทรงกลม ทรงดอกไม้ หรือเป็นคุกกี้สิงคโปร์ใส่งาดำที่มีการตกแต่งด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทาทับด้วยไข่แดง คุกกี้ชนิดนี้ขนาดชิ้นพอดีคำ มีกลิ่นหอม รสไม่หวานมาก มีความกรุบและกรอบมันของเม็ดมะม่วงหิมพานต์ วันนี้เราจะทำคุกกี้สิงคโปร์เป็นรูปทรงดอกไม้ ผสมผงมันม่วง และมีการไล่สีอ่อนไปเข้มอย่างสวยงาม เทคนิคการทำคุกกี้สิงคโปร์มันม่วง ควรเลือกแป้งสาลีที่มีคุณภาพ จะทำให้ได้คุกกี้ที่มีเนื้อละเอียด กรอบเบาไม่แตกหักง่าย แป้งที่เหมาะสมได้แก่แป้งอเนกประสงค์ตรากบ All Purpose Flour แป้งชนิดนี้ไม่ได้ผ่านการฟอกสี เนื้อแป้งที่ได้จะมีสีเหลืองนวล มีปริมาณโปรตีนปานกลาง เหมาะในการทำผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆ วิธีทำ ร่อนแป้งอเนกประสงค์ตรากบ กับน้ำตาลไอซิ่ง เบกกิ้งโซดา และผงฟูเข้าด้วยกัน การร่อนส่วนผสมจะทำให้ส่วนผสมต่างๆ กระจายได้ทั่วและลดการเป็นเม็ด เทลงในอ่างผสม เติมเนยขาว ตีด้วยความเร็วต่ำ จนส่วนผสมร่วนเป็นเม็ดทราย เพิ่มเป็นความเร็วปานกลาง ตีต่อจนส่วนผสมจับตัวกันเป็นก้อน ปิดเครื่อง การตีส่วนผสมด้วยความเร็วต่ำจนร่วนเป็นเม็ดทราย จะทำให้ส่วนผสมของเนยกระจายตัวเข้าส่วนผสมทั้งหมดได้ดี แบ่งส่วนผสมที่ได้เป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 เป็นสีขาว ส่วนที่ 2 ใส่สีผสมอาหารสีม่วง และผงมันม่วง ส่วนที่ 3 ใส่สีผสมอาหารสีม่วง และผงมันม่วง คนผสมให้เข้ากันพักไว้ 15 นาที นำส่วนผสมแต่ละสีมาคลึงเป็นแผ่นหนาและขนาดเท่าๆกัน วางส่วนผสมสีขาวลงบนพลาสติก ตามด้วยส่วนที่ 2 และส่วนที่ 3 ตามลำดับ คลึงทับอีกครั้ง กดด้วยพิมพ์รูปดอกไม้ วางเรียงบนถาดอบ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 350 องศาฟาเรนไฮต์ นานประมาณ 15-20 นาที หรือจนสุกดี แค่นี้เราก็จะได้คุกกี้สิงคโปร์มันม่วง ที่มีเนื้อละเอียดกรอบเบาไม่แตกหักง่าย จากเทคนิคการทำคุกกี้สิงคโปร์มันม่วง อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความรู้อีกมากมายได้ที่ Facebook อุตสาหกรรมแป้งข้าวสาลีไทย TFM